What's up สวัสดีทุกคนอีกครั้งนะครับ อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะฮะ AAEOKFPS นะครับผม วันนี้นะครับก็จะมาโชว์สกินทุกสกินใน Evolution Collection Event นะครับ แต่เป็นแบบโชว์สกินในเกมนะฮะ จะได้ให้ทุกคนเห็นว่าไอ้ถุงมือแบบไหน ถุงมือสวยหรือเปล่า ชุดเกราะให้เห็นตรงแขนมันสวยไหมนะครับผม เพราะว่าถ้าดูเฉพาะแต่ไอ้ข้างหน้าตัวสกินมันไม่เห็นจริงๆนะฮะ บางสกินมันสวยแต่พอข้างในถุงมือไม่สวยอะไรเงี้ยเล่นมันก็ไม่ค่อยรู้สึกว่ามันเท่าที่ควรนะครับ สกินแรกเราไปดูกันเลยกับ Wraith นะครับผม Wraith จะเป็นสกิน Neon Spectre นะครับผม เห็นไหมฮะ สีม่วงที่ตรงถุงมือผมชอบ texture มากเลยนะ สีม่วงสวยมากๆเลยนะครับผม ม่วงม่วงเข้มตัดกับม่วงแบบเรืองแสงนะครับ แล้วก็ที่แขนสีฟ้าด้วย แล้วก็ทั้งตัวเห็นไหมเป็นอวกาศมากๆเลยนะฮะ อันนี้ก็เป็น tactical นะครับผม ก็สวยใช้ได้นะ ผมว่าไม่แย่เลยนะครับ ถือว่าเขาเรียกว่าเหมือนกับสกินทั้งตัวที่เราเห็นสวยแบบไหนถุงมือไม่ผิดหวังนะครับผมประมาณนี้เลยนะฮะสำหรับตัว Wraith Neon Spectre นะครับผมต่อไปนะครับ ต่อไปเราก็จะไปอยู่กันกับตัว Octane นะครับ Octane เป็นสกิน Peak Performance นะครับธีมสีส้มนี้นี่เองนะ อ้าว ไม่รอด <laughs> เปลี่ยนตัวแล้วตายนะฮะ เป็นบั๊กนะครับของตอนนี้นี่เอง แต่ว่าผมชอบนะ มันมีฟังก์ชันนี้ทำให้เราได้เห็นทั้งตัวด้วยนะครับ ผมเจ๋งมากๆ อยากให้อยู่ตลอดไปเลยนะฮะ ก็ผมรู้สึกว่าสกินนี้ค่อนข้างผิดหวังนะครับสำหรับตัวถุงมือนะ ผมรู้สึกว่ามันเขาเรียกว่าเหมือนเมื่อกี้ตัว Wraith นี่คือแบบถุงมือกับสกินนี้มันเจ๋งใช่ไหมแต่อันเนี้ยรู้สึกว่าถุงมือไม่ค่อยเจ๋งเหมือนตัวสกินทั้งตัวที่เราเห็นนะครับผมรู้สึกไม่ค่อย cool เท่าไหร่ดูเป็นเหมือนผ้าสีส้มธรรมดาธรรมดานะครับ หรือใครคิดว่ายังไงบ้างนะฮะ ลองคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับสำหรับผมไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่นะ คือสกินผมถูกใจแต่ไอ้ถุงมือเนี่ยไม่ค่อยถูกใจนะครับ แต่เกราะแขนก็สวยดีนะครับผม ก็ทั้งตัวก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ถ้าดูทั้งตัวก็สวยเหมือนเดิมนะครับ ต่อไปนะ เราไปอยู่กับ Rampart นะครับ เป็นสกิน Clean Up Crew นะครับผม ใครชอบ โอ้ ใครชอบ เขาเรียกว่าสายแบบสีสดๆ ก็เป็นตัวนี้เลยนะฮะ เห็นไหมผมชอบฟังก์ชันตายแล้วเห็นทั้งตัวมาเลยดูดิฮะ เห็นหมดเลยนะครับ สวยงามจริง ใครชอบสีสดๆ ผมบอกเลยต้องสกินนี้นะครับ เหมือนเดิมนะ อันนี้เหมือนกับ Wraith นะครับผมถุงมือกับสกินมันไปด้วยกันนะ สวยทั้งคู่นะครับผม ถือว่าคุณภาพไม่ตกหล่นแล้วกันนะครับผมใช้คำนี้แล้วกันนะ คุณภาพไม่ตกหล่นนะครับ ทั้งถุงมือ ทั้ง
Putting up some amped cover.
สกินนะครับผม เป็นสีเหลืองนะฮะ เหลืองเขียวฟ้าประมาณนี้นะครับ สวยดีนะ ไม่แย่เลยนะครับ skin นี้ แขนนี่จะเป็นสีฟ้าเหมือนจะเรืองแสงด้วยนะ <coughs> ต่อไป เรา <coughs> ไปต่อที่ skin epic ที่สวยที่สุดกันเลยดีกว่านะครับ เป็น skin Crypto นั่นเองนะครับ Crypto Hardened Circuitry นะครับผม ไม่รอดเหมือนเดิมนะครับผม เห็นไหมไอ้ที่ขยับขยับมันสวยมากนะผมว่า skin เนี้ยบางทีสวยกว่า Legendary บางอันอีกนะครับผมแล้วดูถุงมือสิครับ โอ้โห อย่าง cool นี่คือ Epic นะฮะเป็น Epic ที่ควรค่าควรแก่การ craft นะครับ main Crypto นะ 800มึงใช่ไหมอันนี้ใช้ 800 นะครับ คุ้มนะ อันนี้คุ้มนะครับ
You thought you were better than me.
ถุงมือก็สวย skin สวยแล้ว มีเอฟเฟกต์ด้วยนะ
Now you know the truth.
ผมสีเทาด้วย เท่ๆกันไปนะฮะ สวยงามมากๆนะครับผม เป็นไง
Putting an eye in the sky.
อยู่ทั้งตัว โอ้โห สวยหมดเลยนะครับของคริปโตนี้
Backing out of my drone. I'm good to go.
สุดยอดนะฮะ ไม่ได้เจอ skin Crypto สวยๆมาสักพักแล้วนะ นานๆจะเห็นทีหนึ่งนะครับ ต่อไปต่อไปเราไปอยู่กันกับคุณลุง Fuse นะฮะ อันนี้เป็นสไตล์ Terminator นะครับผม เป็น Fuse Cybernetic Payload นะฮะ เป็นคนเหล็กเลยนะครับผม คนเหล็กก็ไม่รอดเหมือนกันนะฮะเอื้อ Effect Delay นะครับผม ก็นี่เลยนะฮะแขนเหล็กผมว่าสวยอยู่นะ แต่สีส้มผมว่ามันอาจจะเยอะเกินไปนิดหรือเปล่านะครับ สีส้มตรงแขนอะใช่ไหมตรงมือเออจริงๆมันก็เป็นเหมือนกับลาวาอะไรพวกนี้ใช่ไหมถ้าในธีมมันเป็นครึ่งคนครึ่งหุ่นยนต์นะครับ cool นะ cool นะ นี่คงโชว์ ว้าว เรามาดูอันนี้กันดีกว่า ดูแขนครับสุดยอดเลยนะฮะ อันนี้นี่ เด็ดเลยนะ
Launching me knuckle cluster.
โอเค ก็สวยอยู่นะ แต่ว่ารู้สึกไม่ค่อยแตกต่างจากธีมเดิมเท่าไหร่นะ ผมชอบนี้แหละ แต่ผมก็ชอบตัวโจรสลัดมากกว่านะครับ เพราะผมแฟนคลับ Pirate of the Caribbean นะฮะ Captain Barbossa มาดู Pathfinder กันต่อนะครับ Elegant Mechanics นะครับผม มีคนใน Subscriber comment มาคนหนึ่งบอก Pepsi Man นะ ผมว่า <laughs> คล้ายๆนะฮะ ใครอยากรู้ Pepsi Man คือเลยลอง search Google คำว่า Pepsi แล้วก็ Man นะครับ จะรู้เลยนะครับผม ไม่รอดเหมือนเดิมนะฮะ เราไปดู skin แบบตายแล้วดูดีกว่านะครับ เห็นไหมผมว่าสวยนะ ดูมีเส้นแบบ อันนี้เป็นเอฟเฟกต์นะ เป็น Legendary อันแรกที่มันเป็นเอฟเฟกต์นะครับที่ผมเคยเห็นนะ สวยงามมากเลยนะครับ แต่ถุงมือผมรู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยเด็ดเท่าไหร่นะฮะ มันเหมือน skin พื้น Legend พื้นฐานนะไอถุงมือนะครับผม ผมรู้สึกว่ายังไม่ค่อยดูเดือดมากนะครับ ถ้าเหมือน War Machine นะผมว่าเด็ดอันนั้นผมยังถือว่าเป็นที่สุดอยู่นะฮะ War Machine สีขาวครับผม อันนี้ก็สวยเหมือนกันนะ ลองดูกันดูนะครับว่าจะซื้ออันไหนนะฮะ ชอบหรือเปล่านะครับผม จริงๆคลิปนี้ผมจะทำตั้งแต่วันแรกแล้วแหละ แต่ว่าไออีกเซิร์ฟเวอร์มันพังใช่ไหมแล้วกว่าจะเปิดกล่องได้มันตี 3ตี 4ตัดเสร็จตี 5ผมไม่ไหวแล้วนะฮะ แล้วก็มีอะไรต้องตัดอีกเต็มเลยนะครับผม นี่เลยนะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะของ Pathfinder นะครับ ต่อไปนะเราไปอยู่ที่ Alabaster Titan Lifeline ดูที่ตานั่นสิครับผม ตาอย่างโหดเหี้ยมนะฮะ แต่ผมว่าอันเนี้ยสวยนะ เรามาดูถุงมือเลยก่อนนะครับ ว่าจะคุณภาพจะลดลงหรือเปล่านะ ไว้อะไรนะครับ เรามาดูเขาต่อเลย ทั้งตัวไม่ตัวสวยเลยนะครับ อันเนี้ยมีกระเป๋าพยาบาลแบบเขาเรียกว่า old school แบบโบราณเลยนะ ดูถุงมือนั่นสิครับ คู่กับ skin นี้ โอ้โหเด็ดดวง เด็ดดวง ได้เป็น thumbnail YouTube ผมแน่นอนอย่างสวย เป็นไง เป็นไง เท่ไหมฮะ ผมว่าอันเนี้ยคุณควรค่าแก่การจะมีนะครับ ไม่เหมือนใครแน่นอน Lifeline อันเนี้ยนะครับผม ถึงแม้ main Lifeline จะไม่ค่อยเยอะนั่นเองนะฮะ เพราะว่า ผู้เล่น toxic เยอะนะครับเขาไม่ยอมให้เราช่วยด้วยนะเขาออกไปเลยนะครับผม โอ้โหดูเดือดดูเดือด คุณภาพไม่ตกหล่นเลยอันนี้นะครับ อันต่อไปที่เราจะไปดูกันนะครับ ก็จะเป็นบังกลอธานอสนะฮะ ไม่ใช่นะครับ เขาชื่อ Solar Soldier นะครับ สีม่วงมาเชียวนะฮะ อันนี้ผมไม่ใช่แฟนคลับอย่างแรงครับ skin นี้ ผมไม่เข้าใจว่าทำไมต้องม่วงๆมาด้วยนะฮะ จะเอเลี่ยนก็ไม่ใช่นะ ไม่รู้สิ แต่ถุงมือใช้ได้นะครับ ติดตรงแขนม่วงเขานี่แหละฮะ แขนม่วงกับหน้าม่วง ถ้าเป็นสีอื่นแบบเป็นเหล็กเป็นหุ่นยนต์อะไรได้เลยนะผมว่า skin บังกะลอก็สร้างยากอยู่แล้วนะครับ ดันใส่สีม่วงเข้าไปอีกนะฮะ ไม่ไหวจริงๆสำหรับผมนะคือคนอาจจะชอบหรือเปล่าแฟนคลับธานอสนะครับผม แต่ถ้าเป็นธานอสต้องมีคางทูมนะฮะ อันนี้ไม่มีนะครับผม ต่อไปนะครับเป็นสุดท้ายแล้วสุดท้ายนะฮะ เป็น Mirage Data Leak นะครับผม เป็น Epic อันหนึ่งเหมือนกันนะครับ Epic อันนี้ก็จะเป็นแบบเอฟเฟกเยอะๆหน่อยนะครับ แบบคริปโตแต่ไม่ค่อยสวยนะครับผมรู้สึกว่าไม่ค่อยเท่าไหร่นะกลางเฉยๆนะครับผมสำหรับผมอันเนี้ยไอ้คริปโตนั่นเด็ดจริงนะครับ อันนี้เฉยๆมากๆนะฮะ
Bam goes the boozle.
เห็นได้ทั่วไปนะครับ
Masterpiece.
skin นี้นะฮะ
Is there anything I'm not good at?
ก็สำหรับอันนี้ก็น่าจะเป็นแค่นี้ครับแอร์ลูมมาแล้ว ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับผมถ้าใช่ก็ subscribe เลยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิป ใหม่ๆนะฮะ แล้วก็
Wait, do I really sound like that?
คลิปที่ผมโชว์อยู่ตรงนี้นะ ครับเป็นคลิปเปิดกล่องนะครับของอีเวนต์นี้เลยนะ
No wonder everyone loves me.
ก็ถ้าอยากดู reaction ที่ผมเปิดแบบมันๆก็ไปดูกันได้ หรือใครดูแล้วอยากมันอีกก็ไปดูกันได้นะครับผม ตรงกลางจอนี้เลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้เจอโมซัมบิกนะครับ เจอกันฮะ ว้า